พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุเดชมหาราชบรมนาบพิรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรยานสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญ เป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง สัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายาตอนที่6 9ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดและสายดับปุ่มปุ่มไหนล่ะกดแล้วไม่เห็นประตูจะเปิดเลยสักปุ่มกดกดไปเถอะเราไม่มีทางเลือกแล้วมันต้องได้สักปุ่มล่ะหนะข้าว่าพวกเราพังประตูกันออกไปเลยเถอะก่อนที่เราจะถูกไฟช็อชตชัแกแงะอยู่ในนี้มไม่ใช่ข้าเห็นด้วยพวกเรารวมพลังทังประตูอื หนึ่งสองสาม,สามย้ายโอ้ยโอ้ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์จริงๆด้วยพวกข้ากลับมาแล้วครับซาลาเปาอยู่ไหนซาลาเปาอยู่ไหนข้าหิว โอ <โ Wheel. S 1> ้ยเจ้าปันนี่ก็ห่วงกินตลอดถ้าไม่ห่วงกินก็ไม่ใช่เจ้าปันนะสิเอาเป็นยังไงบ้างพวกเจ้าทั้ง3ได้เรียนรู้อะไรในด่านปฏิจจสมุปบาทบ้างข้าก่อนไม่ไงข้ก่อนไม่เล่าข้าก่อน้าก่อนข้าก่อนข้าก่อนเาๆคๆพูดไม่ต้องแย่งกันท่านอาจารย์ค่าได้เรียนรู้เรื่องชรามรณะชาต พอุป,ปาทานส่วนข้าก็ได้เรียนรู้เรื่องตันหาเวทนาผัสสะอายตนะแล้วก็ต่อด้วยนามรูปวิญญาณสังขารอวิชชาแล้วที่ร้ายสุดๆอยู่เบื้องหลังคืออาสวะอนุสใชใช่ใช้ใชเก่งมากที่เจ้าผ่านด่านปฏิจจสมุปบาทมาได้ สิ่งที่เจ้าได้เรียนรู้นั้นท่านพระสารีบุตรเทระได้ถ่ายทอดไว้ในส่วนของสัมมาทิฏฐิสูตรคือการเรียนรู้ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นคือมีเหตุและผลที่โยงกันอยู่อย่างเมื่อมีชรามรณะคือการแก่การตายเกิดขึ้นเหตุของการแก่การตายนั้นเกิดจากอะไรก็มีเพราะชาติคือความเกิดนั่นเอง ใช่แล้วขอรับถ้าไม่มีการเกิดก็ไม่มีการแก่การตายเกิดขึ้นเก่งมากศิลาแล้วชาติคือความเกิดเกิดขึ้นได้เพราะอะไรก็เพราะพบคือความเป็นพบมีเพราะอะไรก็เพราะอุปทานคือความยึดถืออุปทานมีเพราะอะไรก็เพราะตันหาความดิ้นรนทยานอยากตันหามีเพราะอะไรก็เพราะเวทนาเวทนามีเพราะอะไร ก็เพราะผัสสะความกระทบผัสสะมีเพราะอะไรก็เพราะอายตนะหกอายตนะทั้งหกมีเพราะอะไรก็เพราะนามรูปนามรูปมีเพราะอะไรก็เพราะวิญญาณวิญญาณมีเพราะอะไรก็เพราะสังขารสังขารมีเพราะอะไรก็เพราะอวิชชาอวิชชามีเพราะอะไรก็เพราะอาสวะอนุัยนี่แหละ คือปฏิจจสมุปบาทคือธรรมที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นเหมือนลูกโซ่แต่ละอันที่เกี่ยวเนื่องกันไปเอาวิชาก็เท่ากับเป็นลูกโซ่อันหนึง่งสังขารก็เท่ากับเป็นลูกโซ่อันหนึง่งท่านพระสารีบุตรเถระได้อธิบายว่าลูกโซ่แต่ละอันก็เกี่ยวข้องกับสี่อย่างเทียบเคียงกับอริยสัจสี่เช่นรู้จักทุก์ รู้จักสมุทยัยเหตุให้เกิดรู้จักความดับรู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับเป็นต้นอ๋อเข้าใจแล้วขอรับสิ่งที่เจ้าเรียนรู้เรียกได้ว่าเป็นปฏิจจสมุปบาทสายเกิดเอ๋สายเกิดถ้ามีสายเกิดงั้นก็ต้องมีสายดับด้วยใช่ไหมขอรับใช่แล้วศิลาปฏิจจสมุปบาทมีสายเกิด เมื่อเกิดขึ้นมาก็เกิดทุกส่วนสายดับก็จะทำให้ดับทุกเอแล้วสายดับนี่เริ่มต้นจากไหนหรอเจ้าคะตามพระเถราที่บายของท่านพระสารีบุตรเถระต้นสายของปฏิจจสมุปบาทสายดับเริ่มต้นที่อาสวะอาสวะนี่ร้ายจริงๆอยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลยตอนแรกข้าก็นึกว่าเป็นอวิชชาซะอีกศิลาระวังข้างหลัง เอยเจ้าอาสวะบุกไม่ใช่แค่อาสวะนี่มากันหมดเลยศิลาไม่ต้องกลัวเจ้าจัดการเลยส่วนข้านี้ก็แล้วโถเอ้ยพวกเจ้าก็กลัวกันไปได้นี่มันเป็นแค่ภาพไม่ใช่ตัวจริงสักหน่อยโถท่านอาจารย์หลอกให้ข้าตกใจหรอกเหรอเนี่ย พวกเจ้าดีก็ขี้ตกใจเหมือนกันนะใจเย็นๆย็นเอาาพัดหทยแล้วตกลงปฏิจจสมุปบาทสายดับมีขั้นตอนยังไงหรอเจ้าคะการที่สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นได้ต้องมีเหตุปัจจัยในทางกลับกันสิ่งต่างๆก็ดับหายไปหรือไม่เกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยเพราะอาสวะดับอวิชา ความไม่รู้จึงดับเพราะอวิชชาดับสังขารอารมณ์ปรุงแต่งจึงดับเพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับเพราะวิญญาณดับนามารูปจึงดับเพราะนามารูปดับอายตนะหกจึงดับเพราะอายตนะหกดับผัสสะความกระทบจึงดับเพราะผัสสะดับเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยเฉยจึงดับ เพราะเวทนาดับตัณหาความดิ้นรนทยานอยากจึงดับเพราะตัณหาดับอุปทานความยึดถือจึงดับเพราะอุปทานดับพบจึงดับเพราะพบดับชาติจึงดับเพราะชาติดับชรามรณะจึงดับโหอย่างนี้นี่เอง ทุกตัวเกี่ยวเนื่องกันหมดเลยพอตัวหนึ่งหายไปอีกตัวก็หายตามแล้วทำยังไงเราถึงจะดับปฏิจัสมุบบาททั้งหมดนี่ไม่ให้เกิดขึ้นมาได้อีกล่ะคอรับเจ้าก็ต้องแจ้งในนิโรธและรู้ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ด้วยการเจริญมักนิโรธมักถูกต้องพวกเจ้าจะได้เรียนรู้แน่นอนแต่ยังไม่ใช่วันนี้รีบไปพักผ่อนกันได้แล้ว โหยก็ได้ขอรับดีเหมือนกันข้าน่ะหิวจนใส่จะขาดแล้วขืนเรียนต่อข้าต้องเป็นลมแงเจ้าปัานนี่แ่้ะก็เรื่องกินสำคัญกว่าเรียนเสมอคำทำคำไทยเป็นอะไรไปสิล่ะหน้าหงิกมาเชียวก็เจอคนพูดไม่ดีใส่น่ะสิฟังแล้วงุดหงิด งุดหงิดแบบเนี้ยแปลว่ามีปฏิฆะเกิดขึ้นแล้วปฏิฆะอะไรข้าไม่เข้าใจปฏิฆะแปลว่าความกระทบกระทั่งอย่างเจ้าได้ยินคําพูดไม่ดีคําพูดพวกนั้นมากระทบกระทั่งใจเข้าทําให้งุดหงิดขัดใจขึ้นมาไงละ่ะอ๋อ เข้าใจแล้วแล้วถ้ามีปฏิฆะเกิดขึ้นมันจะส่งผลร้ายอะไรไหมเจ้าปันถ้าหยุดแค่ปฏิฆะเจ้าก็จะแค่อารมณ์เสียแต่ถ้าปล่อยให้โกรธแรงขึ้นมากๆ,ๆก็กลายเป็นความพยาบาทอยากทําร้ายใครต่อใครได้น่ากลัวแฮะงั้นหายอารมณ์เสียดีกว่าดีแล้วดีแล้วแล้ว,ลวพบกันใหม่ตอนหน้ากับคําทําคําไทยในตอนต่อไปศิลาเจ้าปันกันถูกส่งไปพบกับอาจารย์คนใหม่เพื่อเรียนรู้เรื่องสําคัญเรื่องสุดท้าย เอ,อาจารย์คนใหม่เป็นใครและจะสอนเรื่องอะไรถ้าอยากรู้ต้องติดตาม